สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนและ FC ทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้ยายไหมจะพาเพื่อนๆมาชมต้นดอกอัญชันค่ะ สวนดอกอัญชันกำลังออกดอกค่ะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ เขียวงามอร่ามไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กำลังเป็นดอกตุ่มๆเล็กๆอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ฝนก็ตกค่ะ พาเพื่อนๆมาชมดอกอัญชันมีประโยชน์มากๆค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นน้ำดอกอัญชัน ทำอะไรได้หลายๆอย่างอะค่ะ มีประโยชน์มากมายค่ะ ดอกอัญชันค่ะ ทำอาหารใส่อาหารการกินนี่อร่อยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำดอกอัญชันก็อร่อย ได้ทำประโยชน์ได้อย่างมากมายค่ะ นี่มันก็พามาชมดอกอัญชันกำลังนี่ค่ะกำลังดอกตุมๆค่ะงามๆค่ะ เป็นสวนใหญ่ๆกว้างใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆของญาติพี่น้องยายไหมค่ะ ช่วงนี้ฝนตกก็ เพื่อนๆทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ อากาศจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ช่วงนี้ค่ะ อากาศใกล้จะเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ จังหวัดไหนน้ำยังท่วมอยู่ก็ขอให้น้ำแห้งไวๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ลดลงไวๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นตอนนี้ก็ยังหนักอยู่ค่ะ น้ำกำลังเข้าเมืองขอนแก่นอยู่ค่ะ ตอนนี้ ยายไหมก็ให้กำลังใจทุกๆพื้นที่ที่น้ำท่วมค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นใจจริงๆเลยค่ะ น้ำท่วมนี่สาหัสสากันจริงๆเลยค่ะ ช้ำในเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ว่าจะนาข้าวเสียหายมากมายค่ะ เสียหายทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ท่านถ้าน้ำท่วมบ้านก็เสียหายของในบ้านก็เสียหายหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องลงทุนซื้อใหม่เข้ามาอีก เสียแต่เงินแต่ทองค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นใจคนที่น้ำท่วมจริงๆเลยค่ะ อยู่กันแบบลำบากมากๆ แต่ก็ขอให้ใจสู้ๆนะคะเพื่อนๆ ขอให้ น้ำแห้งลดลงไวๆค่ะ ให้กำลังใจทุกๆคนค่ะ วันนี้ยายไหมก็พามา หนีจากน้ำท่วมมาดู เข้าสวนสักหน่อยค่ะ มาดูดอกอัญชันงามๆกันค่ะ สบายหูสบายตากันสักหน่อยค่ะเพื่อนๆ ดูข่าวน้ำท่วมก็เห็นใจทุกๆพื้นที่เลยค่ะ สาหัสกันจริงๆค่ะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคน สู้ๆนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วค่ะ ทุ่งนานี้ก็ ข้าวก็เน่าไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ เห็นใจชาวไร่ชาวนาจริงๆเลยค่ะ ยายไหมก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มา รับชมยายไหม ให้กำลังใจยายไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับยายไหมยายไหมก็ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมน่ารักทุกๆคนค่ะ ยายไหมก็ไม่มีอะไรมาให้ชมวันนี้ก็จะมีดอกอัญชันมาให้พี่น้อง ชมเย็นตาสบายๆค่ะ วันนี้ยายไหมก็ จะขอตัวไปก่อนค่ะ มาทักทายเพื่อนๆเท่านี้ละค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ